สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ สุเทพจากเทพบอลเต็งครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ มาสรุปผลบอลเมื่อวานกันหน่อยครับ ห้า คู่ที่ให้ไปครับ คู่แรก อาร์เซนอลครับ ไปเยือนเซาแธมป์ตัน คู่นี้วิน วี ไอ พี วางไว้ต่อ อาร์เซนอลนะครับ คิดว่าน่าจะมีชัย ปรากฏว่า เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับ กินกันไม่ลงครับ คู่ต่อมาคือวูฟครับ เจอเลสเตอร์ครับ คู่นี้วางเลสเตอร์และสกอร์สูงครับ จบไปที่เลสเตอร์ชนะ สี่ศูนย์ ครับ กินครับ คู่ต่อมาครับลีดเจอฟูลแลม คู่นี้วางไว้สูงครับ จบไปที่ฟูลแลมชนะ สามต่อสอง ครับ กินครับ คู่ต่อมาแอสตันวิลล่าครับ เปิดบ้านแล้วก็ยังของเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้ก็วางสูงไว้เช่นเดียวกันครับ จบไปที่แอสตันวิลล่าชนะ สี่ศูนย์ กินครับ คู่ต่อมาครับ สเปอร์เจอนิวคาสเซิล คู่นี้วางสเปอร์มีชัย จบไปที่สเปอร์แพ้นิวคาสเซิลไป สองหนึ่ง ครับ ก็จบไปแล้วสำหรับบอลห้าคู่ของเมื่อวานนะครับ ยินดีกับสิบท่าน user ที่ผมแจกรางวัลนี้ด้วยนะครับ นี่คือรายชื่อ สิบ คนที่ได้รับรางวัลไปนะครับ สิบ ท่านนี้นี่ติดต่อหลังไลน์ได้เลยนะครับ ที่ แอท บี ที แปดแปด นะครับ เดี๋ยวผมมีกิจกรรมที่จะแจกอีกเยอะแยะครับ รอติดตามได้เลย รอรับฟังได้เลยนะจ๊ะ ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆครับ กับฉลองยอด sub หนึ่งพัน sub นะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจกันนะครับ ก่อนจะเริ่มต้น ห้า คู่ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เช่นเดิมครับ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ หรือแอดไลน์มาสอบถามที่เด็ดได้ทุกวันได้ที่ แอท บี ที แปดแปด นะครับ อย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วย เราไปลุยกับ ห้า คู่ของวันนี้เลยครับ Let's go คู่บอลเต็งของเราวันนี้ครับ เราไปกันที่สนามของ เวสต์แฮม ยูไนเต็ด ครับ จะเปิดบ้านรับการเยือนของบอร์นมัธนะครับ อันดับ สิบสี่ เจอกันอันดับ สิบสาม นะครับ คู่นี้เนี่ยเคยพบกันมา ห้า ครั้งหลังสุดต้องบอกว่าบอร์นมัธทำได้ดีกว่านะครับ ชนะไปถึง สาม นะครับ เวสต์แฮมชนะมา หนึ่ง และเสมอไป หนึ่ง ครั้ง ที่บ้านเวสต์แฮม ห้า นัดหลังสุดครับ บอร์นมัธชนะ สอง เวสต์แฮมชนะ สอง และเสมอไป หนึ่ง ครั้งนะครับ สถิติเริ่มไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าสูสีกันไม่น้อยครับ มาดูสถิติเจ้าบ้านครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ นัดล่าสุดเวสต์แฮมแพ้กับลิเวอร์พูลมา หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านตัวเองครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับ ยังไม่แพ้ใครนะครับ ส่วนบอร์นมัธครับ ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดแพ้เซาแธมป์ตันมา หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนฟอร์มออกมาเยือนนอกบ้าน ห้า นัดหลังสุดครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นะครับ เปิดมาราคาที่เวสต์แฮมครับต่อ หนึ่ง ลูกครับ สูงที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับ ไหลล่วงหน้าอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ คู่นี้จะเป็นบอล วี พี นะครับผมจะส่งบินให้ในเวลาเดิมหนึ่งทุ่มตรงครับ ไลน์แอดเดิมหมู่บ้านเรา แอท บี ที แปดแปด อย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วยนะครับ เราไปลุยคู่ต่อไปครับคู่ที่สองครับเซลตาบิโก้ครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของเกตาเฟ่นะครับอันดับสิบห้าเจออันดับสิบเจ็ดนะครับ คู่นี้เคยพบกันมาห้าครั้งครับเซลตาบิโก้ชนะไปสองเกตาเฟ่ชนะหนึ่งและเสมอกันไปสองครั้ง สถิติห้านัดที่บ้านเกตาเฟ่ครับเอ้ที่บ้านเซลตาบิโก้ครับเซลตาบิโก้ชนะหนึ่งเกตาเฟ่ชนะสองและเสมอไปสองครั้งครับ มาดูสถิติเจ้าบ้านอย่าง เซลตาบิโก้ครับชนะหนึ่งแพ้สี่ครับนัดล่าสุดแพ้กับบายาโดลิกมา สี่หนึ่ง นะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับ ส่วนเกตาเฟ่ครับห้านัดหลังสุดครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนัดล่าสุดยันเสมอกับแอตเลติกบิลเบามา สองสอง นะครับ ส่วนฟอร์มการออกมาเยือนครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับ เปิดมาราคาที่เซลตาบิโก้ครับต่อครึ่งลูกครับไหลล่วงหน้าอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ สูงที่ สองจุดสองห้า นะครับไหลล่วงหน้าอยู่ที่สองลูกนะครับ คู่นี้เนี่ย เหมือนบอลแพ้ทางครับขอวางรองเกตาเฟ่ยันไหวครับ คู่ต่อมาครับ เคโมเนเซ่ครับจะเปิดบ้านแล้วก็ยังของซัมโดเรียครับอันดับสิบเก้าเจอกันอันดับยี่สิบนะครับ คู่นี้เคยพบกันมาหนึ่งครั้งครับซัมโดเรียชนะมา สามศูนย์ นะครับตอนนั้นเป็นบอลกระชับมิตรนะครับ สถิติโดยทั่วไปครับเจ้าบ้านอย่าง เคโมเนเซ่ครับเสมอสามครั้งและแพ้ไปสองครั้งครับนัดล่าสุดเสมอกับโมเนน่ามานะครับในบอลถ้วยนะครับส่วนในลีกเนี่ยเสมอกับสเปเชียมานะครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับเสมอสองครั้งและแพ้สามครั้งนะครับ มาดูซัมโดเรียบ้างครับห้านัดหลังสุดครับ แพ้สามเสมอสองครับนัดล่าสุดเสมอกับ ฮัสโคลีมานะครับไฮโคลีมานะ หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนในอิตาลีครับแพ้โรม่ามา หนึ่งศูนย์ นะครับ ออกมาเยือนห้านัดหลังสุดครับเสมอสองครั้งแพ้สามครั้งนะครับ เปิดมาราคาที่โคโมเนเซ่ครับต่อปอปอครับสูงที่ สองจุดห้า นะครับ คู่นี้เนี่ยเหมือนบอลแพ้ทางครับขอวางเซมโดเรียครับหรือถ้าใครชอบสายเสี่ยงสูงวางสายเสี่ยงสูงได้นะครับสำหรับคู่คู่นี้นะครับ คู่ต่อมาครับซันโซโรครับจะเปิดบ้านแล้วก็เยือนของเวโรนาครับอันดับสิบ เจอกับอันดับสิบแปดนะครับคู่นี้พบกันมาห้าครั้งหลังสุด ซันโซโรครับชนะมาสามครั้งนะครับเวโรนาชนะหนึ่งและเสมอกันไปหนึ่งครั้งที่บ้านของซันโซโรครับห้านัดหลังสุดซันโซโรชนะสองเวโรนาชนะสองและเสมอหนึ่งครั้งนะครับ โดยสถิติทั่วไปเจ้าบ้านซันโซโรครับชนะมาสองครั้งแพ้ไปสามครั้งครับนัดล่าสุดแพ้กับอตาลันตามานะครับ สองหนึ่ง นะครับส่วนฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับ ส่วนเวโรน่าครับ ห้า นัดหลังสุดครับ ยังหาชัยชนะไม่ได้ครับ แพ้มาทุกรายการครับ ล่าสุดแพ้แพ้เอซีมิลานมา สองหนึ่ง นะครับ ส่วนฟอร์มการออกมาเยือน ห้า นัดหลังสุดครับ แพ้ สาม เสมอ สอง ครั้งนะครับ เปิดมาราคาที่ซันโซโล่ครับ ต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับ สูงที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ คู่นี้ผมมองว่าภาษีเจ้าบ้านดูดีกว่าครับ ขอวางเจ้าบ้านครับ ครึ่งลูกนี่น่าจะสบายครับ หนึ่งลูกน่าจะมาให้เห็นแน่ๆนะครับ คู่ต่อมาครับ เยอร์การ์เด้นครับ จะเปิดบ้านรับการเยือนของซันสวัสนะครับ อันดับสองเจออันดับสิบหก คู่นี้เคยพบกันมา ห้า ครั้งครับ เยอร์การ์เด้นชนะ สอง เสมอไว้ สาม ครับ ห้า นัดที่บ้านของเยอร์การ์เด้นครับ เยอร์การ์เด้นชนะ สอง ซันสวัสชนะ หนึ่ง และเสมอกันไป สอง ครั้งนะครับ สถิติเดินไปเจ้าบ้านครับ ชนะ สาม แพ้ สอง ครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับ ชนะ สาม แพ้ สอง เช่นเดียวกัน ส่วนซันสวัสครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ครับ ออกมาเยือนนอกบ้านครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เช่นเดียวกันครับ เปิดมาราคาที่เยอร์กาเด้นครับ ต่อที่ สองจุดสองห้า ครับ ไหลล่วงหน้าที่ สองจุดห้า สูงที่ สามจุดห้า นะครับ คู่นี้ผมมองว่าเยอร์กาเด้นต่อเยอะเกินไปนะครับ คือชนะอาจจะชนะแน่ครับ แต่คิดว่าต่อเยอะครับ ขอวางรองที่ซันสวัสไว้นะครับ หรือใครชอบสายเสี่ยงต่ำ คู่นี้คิดว่าไม่น่าจะเกิน สาม ลูกเป็นไปได้ครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับบอลห้าคู่วันนี้นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ยินดีกับ สิบ user นะครับ ที่ได้เครดิตฟรีๆ ห้าร้อย เครดิตนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ตอนนี้ฉลองยอด sub ถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ยินดีกับ สิบ ท่านนี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านได้อยากได้กิจกรรมอย่างนี้ครับ ผมมีอีกให้เรื่อยๆนะครับ เมื่อถึงเวลาผมแจกอย่างเดียวครับ อย่างกิจกรรมที่มีอยู่ทุกวันนี้ครับ ทายผลฟุตบอล สาม คู่ครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ สนใจทายเลยครับ ถูก สาม ตัวที่ท่านคิดว่าเข้าแน่ๆครับ แคปหน้าจอแล้วแอดไปที่ ไลน์ แอด แอด บี ที แปดแปด นะครับ อย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วยนะครับ แอด บี ที แปดแปด ทายถูกปุ๊บรับเครดิตฟรีๆไปเลยครับ สองร้อย ครับ ผมแจก สิบ ท่านเท่านั้นนะครับ ทุกวันครับ กิจกรรมอย่างนี้มีทุกวันนะครับ ทิ้งท้ายกันไปเช่นเดิมนะครับ ชอบใจก็จัด ขาดใจก็สวนนะครับ รวยไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ